วันที่ แปด กันยายนเป็นวันแรกในการเข้าวิทยาลัยนะคะ Beijing Chinese Culture and Language College นะคะ นี่เป็นตึกรามบ้านช่องของเขานะเธอ มันสวยอ่ะ มันทำมาด้วยแบบ เอ่อ หินอ่อนน่ะ ไม่ได้หินอ่อนแค่แบบว่าแค่เนี่ยเห็นไหม ไปจนสุดลูกหูลูกตา คือทั้งชั้นทั้งตึกทั้งแบบ สี่ห้าชั้นนั่นน่ะเธอ เออ มันดีอ่ะ แบบสบายมาก เข้าไปคือแบบเย็นมาก เพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ แล้วก็อากาศมันก็จะเย็นเย็น เย็นเช้า แล้วก็เย็นตอนเย็นเย็นกลางคืน กลางวันก็แดดร้อนมันทำให้แบบว่าความเย็นหายไป ส่วนนี้คือห้องเรียนค่ะ เราก็จะเรียนกับเหล่าชื่อนะคะ ภาษาจีนก็ได้มาคำเดียวคือคำว่าตุ้ย <laughs> ตุ้ยแปลว่าใช่นะคะ มาดูห้องน้ำในวิทยาลัยกันค่ะ มีให้เลือกทั้งแบบชักโครกและแบบ original นะคะ แต่ทุกที่เลยนะเธอ ไปมาสี่ที่ เอ้ย สี่วัน สะอาดทุกที่เลย ส่วนนี้เป็นร้านอาหารในมหาวิทยาลัย เป็นร้านขาย ขายแบบขนม ขายของใช้พวกนี้ค่ะ ราคามันก็จะแพงกว่าข้างนอกนิดหนึ่งนะคะ คือถ้าใครอยากได้อะไรด่วนๆก็จะมาที่นี่ได้นะคะ วันนี้เราก็มาดูนะ เอ่อ ของกิน มีไอติม มีน้ำ มีหมดเลย ส่วนนี้นะคะ เราก็เหลือบไปเห็นนี่จ้ะ น้ำนี้เห็นแล้วไง คิดถึงไทยใช่จ้ะ คิดถึงคนที่อยู่ทางโน้นนะจ๊ะ <laughs> สุดท้ายฉันก็ได้ไอ้นี้มาจ้ะ เป็นไอศครีมรสนมนะคะ ก็อร่อยดี แปลกๆ อร่อยไม่แปลกหรอก แต่ว่ามันอร่อยมันๆน่ะ ก็ดีนะคะ ก็กินไป เมาไป แล้วก็ตอนเย็น มื้อเย็นออกมาหาอาหารกินที่ห้างแห่งหนึ่ง ใกล้กับวิทยาลัย ซึ่งห่างจากวิทยาลัยแค่ประมาณ สองสาม โลนะคะ ชื่อว่า เท้าฟู ยายฟา ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ต้องขออภัยนะ ยังไม่ทันเรียนจีนสัก อ่า กี่คำเลยก็จะออกเสียงประมาณนี้นะคะ อันนี้เหมือนอะไร เหมือนข้าวแกงบ้านเรานะ แล้วเชื่อไหม ที่เห็นนะแบบถูกมาก คือมันแบบพอมันเอาตักเข้าในจานเรานะ เนี่ยมันสไตล์อาหารเหลาบ้านเราอ่ะเธอ ดู แต่ว่ามันก็จะแบบมีความมันๆ มีความแบบว่าเยิ้มมัน มีความแบบทอดๆ มีแบบทอดแล้วเอาไปผัดมันอีก เนี่ยเธอดู ปลาตัวนี้นะคะ ราคาแบบ แปดสิบ กว่าบาท ร้านนี้ถูกสะอาดอร่อย